กระบวนการแปรรูปวัตถุดิบในการผลิตยาสมุนไพรของชาวบ้านแต่ละครัวเรือนต้องนำเข้าสู่ระบบและรูปแบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันตั้งแต่ขั้นตอนการล้างทำความสะอาด การลดขนาดด้วยการรูด หรือหั่น เอาเฉพาะส่วนของสมุนไพรที่เป็นตัวยา การตากแห้งในโรงเรือนขนาดใหญ่ที่ควบคุมอุณหภูมิความชื้นและความสะอาด และการเข้าเตาอบเพื่อไล่ความชื้นอีกครั้งเพื่อคงคุณภาพก่อนเดินทางเข้าสู่โรงงานผลิต
หน้านี้อันนี้อะไรคะ
หญ้าหนวดแมวค่ะ
หญ้าหนวดแมว
ค่ะ
เอามาทำอะไรเอ่ย
หญ้าหนวดแมวนี่ทางมูลนิธิจะทำเป็นชาชงนะคะ
ชาชงค่ะ
ชาชงแก้ระบบทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
หรือพวกนิ่ว
แล้วมาทำเป็นแห้งอย่างนี้แล้วขายยังไงคะขายเป็นโล
ขายเป็นโลค่ะ
โลนึงแพงไหม
โลหนึ่งก็ประมาณ120 บาทค่ะ
120 บาทโอ้ยกว่าจะทำต้องไปปลูกไปเก็บมาหั่นมาล้างมาอบ
ค่ะใช่
กว่าจะได้นี้คุ้มค่าเหนื่อยไหมอะคะ
มันก็คุ้มนะคะคือพวกมันก็มีอย่างถูกบ้างแพงบ้างก็ผสมผสานกัน
ค่ะ
นะคะก็คิดว่าคุ้มที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพ
แต่รวมๆแล้วนี่อยู่ได้
อยู่ได้ ค่ะ พอใจแล้วค่ะ
ตัวผลผลิตที่มาจากชาวบ้านในกลุ่มทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะจะมารวมกันอยู่ในคลังนี้เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่อ้อยมีวิธีการจัดการกับวัตถุดิบการซื้อขายสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยยังไงบ้างอะคะ
อ๋อจะมีออเดอร์สั่งค่ะแต่ละเดือน
ค่ะ
เราจะรู้อยู่แล้วว่าทางโรงพยาบาลจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่อ้อยจ่ายเงินสดให้สมาชิกไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นระบบของโรงพยาบาล
เป็นระบบยังไง งั้นสมาชิกก็เหมือนมีเงินเดือนทุกเดือน
ใช่มีเงินเดือนทุกเดือน
อืมอืม เยอะไหมถ้าเทียบกับรายได้ทำเกษตรด้วยวิธีอื่น
ตรงนี้อยู่ได้ค่ะตอนนี้สบาย
มันอยู่ได้ไหม เฉลี่ย ได้ไหม
เฉลี่ยต่อคนนะคะ 10,000 ถึง 15,000
ต่อเดือน
ต่อเดือน
โอ้โห
บางคนได้เยอะกว่านั้นนะคะ
อืมอืม
บางคนเนี่ยได้50,000ก็มี 40,000ก็มี
แล้วแต่อะไร
แล้วแต่พืช
ค่ะ
อย่างพืชเนี่ยบางตัวสมาชิกทำไม่ทันบางคนทำไว้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ให้คนนั้นไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ทุกครั้งส่งสมุนไพรก็ต้องมีการจัดสรร
อืม
เท่าๆกันทุกตัวนะคะที่เวลาโรงพยาบาลสั่งมาอย่างเงี้ยค่ะอย่างฟ้าทะลายโจรนะยกตัวอย่างคือ300กิโลนะ
อืมอืม ค่ะ
เราจะถามสมาชิกว่าทุกคนน่ะสมาชิก13คนน่ะมีไหม
อืมอืมอืม
มีพอไหมถ้าว่ามีทุกคนหารกันหมดทุกคน
อืมอืม
ถ้าคนไหนน้อยอย่างคนไหนน้อยเนี่ยเอาคนไหนมากเข้ามา
ค่ะ อืม อืมอืม
เราจะหารก่อนขั้นแรกทางโรงพยาบาลจ่ายมาอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ตกเดือนหนึ่ง200,000 กว่าบาทเขามีออเดอร์กับเราปีต่อปี
ค่ะ อืมอืม ชีวิตชาวบ้านเขาเปลี่ยนไปไหมพอมีรายได้แบบที่มาได้เข้าระบบ ได้รับเงินต่อเนื่องเป็นประจำ
ก็ ค่ะเปลี่ยนไปหลายๆหลายๆคนเลย
ค่ะ
หลังจากคนมีหนี้ก็หนี้ก็เบาบางลงอะไรเงี้ยอยู่สบาย
อืม
ดูเหมือนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทั้งรายได้และคุณภาพชีวิต แต่10 ปีที่ผ่านมาสมาชิกของกลุ่มก็มีเพียง10 กว่ารายเท่านั้น มีกำลังการผลิตที่จำกัด หมู่บ้านที่ผลิตสมุนไพรแบบครบวงจรก็มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศ เกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรเป็นอาชีพหลัก ก็เป็นเพียงคนกลุ่มน้อย ศักยภาพในการใช้สมุนไพรในระดับโรงพยาบาล และสถานพยาบาลของรัฐยังมีสัดส่วนไม่ถึง10%เมื่อเทียบกับยาแผนปัจจุบัน การสร้างมาตรฐานการยอมรับและความเชื่อมั่นในการใช้ยาสมุนไพรในระดับสังคมของประเทศ ยังคงเป็นเรื่องของความหวังและอนาคต และยังต้องอาศัยแรงพลังขับเคลื่อนของทุกภาคส่วน จึงจะบรรลุเป้าหมายที่ชัดเจนในระดับชาติได้
คือผมมีความเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับว่าอาหารกับยาเนี่ย
ค่ะ
เป็นประเด็นที่สำคัญเลย
ค่ะ
ของการ ตอบคำถามเรื่องชีวิตพอเพียงและการพึ่งพาตนเองไหมอาหารการกินเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวที่เรากินเข้าไปยาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยแต่ภูมิปัญญาของเราเนี่ย
ค่ะ
มันมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
ยาและอาหารเนี่ยมันไปด้วยกัน
อืม
ถ้าเราสามารถจับจุดแข็งตรงนี้นะว่ายาและอาหารไปด้วยกันได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและเกิดการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
ใหม่หมดทันทีเลย
ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนไอ้สิ่งเหล่านี้มันต้องผ่านเรื่องรูปธรรม
อืม
นะครับผมเองเนี่ยยังมีความหวังกับคนรุ่นใหม่นะครับผมอาจจะมองไปที่โรงเรียนยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อเป็นจุดสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับประเทศก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโรงเรียนนี่นะครับ มีตู้ยาประจำโรงเรียนเนี่ย เป็นยาจากสมุนไพร
ค่ะ
แล้วยาจากสมุนไพรเหล่านั้นเนี่ยมาจากชุมชนท้องถิ่นที่อยู่ในรอบโรงเรียน
อืม
เด็กเจ็บป่วยยังไงเนี่ยนะครับได้ตู้ยาสามัญประจำบ้านที่มาจากยาในชุมชน
สมุนไพรอืม
ชุมชนก็จะปลูกจะรักษานะครับอาหารการกินของโรงเรียนก็มาจากท้องถิ่นที่อยู่ในละแวกรอบๆของโรงเรียนหรือในระลอกของตำบลเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจำลองแค่โรงเรียนหรือจำลองแค่ชุมชนเนี่ยให้เห็นเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียวแต่ถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นมาในระดับประเทศเราอาจจะต้องคำนึงถึงอุตสาหกรรมในประเทศซึ่งมีอุตสาหกรรมระดับเล็ก
ค่ะ
อุตสาหกรรมระดับเล็กในประเทศเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้สังคมที่มันซับซ้อนเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วย
อืม
อุตสาหกรรมยาระดับเล็ก อุตสาหกรรมอาหารระดับเล็กผมเน้นระดับเล็กนะครับ
ค่ะ อ่า
เพราะเป็นระดับเล็กเนี่ย เงินทองมันจะไหลเวียนในประเทศของเรา
ค่ะ
ความเข้าใจมิติที่จะเชื่อมโยงหรือความขัดแย้งต่างๆในพื้นที่เนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วย
อืม
นะครับงั้นผมมีความเชื่อมั่นครับว่า อาหารและยาเนี่ยนะครับถ้าเราเปลี่ยนแปลงโดยเอารากฐาน ประเทศของเราเป็นตัวตั้งเอาภูมิความรู้ของเราเป็นตัวตั้ง แล้วเชื่อมั่นในการพึ่งพาตนเอง
ค่ะ
ประเทศเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและจะเกิด
อืม
รูปธรรมของชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยที่จับต้องได้
คงเห็นแล้วนะครับว่าการที่เราจะขับเคลื่อนให้ยาสมุนไพรนั้นเป็นที่ยอมรับและสามารถเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาอาการเจ็บป่วยของคนไทยได้นั้น คงเป็นหน้าที่ของหลายๆฝ่ายที่จะต้องร่วมมือกันนะครับทางการแพทย์นั้นก็คงจะต้องมีการรวมพลังกันในการศึกษาค้นคว้าวิจัยและร่วมกันสร้างมาตรฐานนะครับให้การยอมรับเพื่อที่จะนำยาสมุนไพรนั้นไปใช้ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันเพื่อที่จะประหยัดงบประมาณของประเทศชาติได้นะครับในขณะที่ คนไทยทั่วๆไปนะครับก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายความคิดและปรับเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับตัวยาสมุนไพรนะครับว่าไม่ใช่ยารักษาโรคที่สามารถรักษาโรคให้หายแบบเฉียบพลันเช่นเดียวกับยาแผนปัจจุบันแต่ว่ายาสมุนไพรที่มาพร้อมๆกับอาหารการกินของเรานี่ก็คือสิ่งที่จะช่วยสามารถสร้างสมดุลเป็นเกราะป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากว่าทุกฝ่ายร่วมมือกันก็เชื่อว่าการขับเคลื่อนให้ยาสมุนไพรนั้นเป็นทางเลือกในการรักษาอาการเจ็บป่วยของคนไทยนั้นก็สามารถเป็นไปได้ ไม่ใช่เพียงแค่การประหยัดงบประมาณเท่านั้นนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ยังหมายถึงความมั่นคงทางด้านสุขภาวะและสุขภาพของคนไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการแผ่นดินไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันพุธหน้าเวลา 20:20 น.แบบนี้นะครับทางทีวีไทยทีวีสาธารณะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ